เดี๋ยวต่อไปไปดูการ์ดที่หลุดออกมาดีกว่าครับ ซีซั่นอะไรวะทุกคน ตอนนี้เรามี Young Avengers มาสิงหาเดือนถัดไปมี Symbiote Spider-Man หรือว่าอันนี้คือ Symbiote Spider-Man ไม่ใช่ปะซีซั่น Symbiote Spider-Man มันมีพวก Madame Web มี Scarlet Spider อันนี้ก็คือมาต่อจาก Symbiote Spider-Man ใช่ไหมคือเดือนอะไร คือเดือนตุลาใช่ไหมโอเค ไปดูกันครับว่าเหล่า Symbiote มีตัวอะไรหลุดออกมาบ้าง และมีความสามารถอะไร
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
โคตรทันโคตรชัดโคตร bad แว่นโคตรเท่เดินใส่อย่างแอคการแสงสีฟ้าฟึบฟึบแฟบแฟบทุบก็ไม่หักตุบตับตับแตบเฮ้ยเอาเรื่องบริกัดแค่แสงแว่นสายตาก็จะได้นะแจ๊ใส่โคตรซี่รถตั้งลอยแน่ใส่แววตัดเงยหน้าสู้แสงแสง
ใบแรก Misery 5 Energy พลัง 10 มาพร้อมกับความสามารถเปิดตัว Destroy your other on reveal cards here to trigger their abilities Misery จะทำการทำลายการ์ดเปิดตัวทุกใบที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับ Misery แล้วจะทำให้ความสามารถเปิดตัวทำงานอีกครั้ง ค่อนข้าง crazy นะ ค่อนข้าง crazy นะ 5G พลัง 10 stat ดีแบบดีแบบดี ดีแบบตะโกน แล้วความสามารถยังดีอีกต่างหาก คิดง่ายๆ มันคือโอดิน มันคือโอดิน cost 5เออโอดิน cost 5ที่จะเป็นการทำลายการ์ดเปิดตัวแทนเพื่อใช้ความสามารถของการ์ดเหล่านั้น ถ้าเอาไปเล่นกับการ์ดเปิดตัวที่ stat ต่ำๆอ่ะจะคุ้มมากๆ อย่างเช่นอะไรบ้าง เล่นกับ White Widow ได้ เล่นกับ White Widow ก็คือเอา Misery ไปกิน White Widow ยิง Widow Kiss อีกใบหนึ่งเล่นกับ Ironheart ได้ เอา Misery ไปกิน Ironheart ได้ความสามารถเปิดตัว buff ปุ๊บปิ๊บอีกรอบหนึ่งเล่นกับอะไรได้อีก เล่นกับ Black Widow เล่นกับพี่ Gambit เล่นกับ Killmonger เล่นกับ Red Guardian ความสามารถเปิดตัวเก่งๆ ทุกใบเอามาเล่นกับ Misery ได้หมดเลยอ่ะ คือมันดูเก่งนะ มันดูเก่งมาก stat มันดี stat เท่า Doc Ock เลยครับ 5G พลัง 10 นี่ถือว่าสูงกว่ามาตรฐานนะ ถือว่าสูงกว่ามาตรฐาน เพราะว่าปกติการ์ดที่มีความสามารถดีๆอ่ะ stat มันจะแค่ 7 ใช่ไหม Legion Sersi Annihilus เงี้ยพลัง 6 แต่ Misery คือพลัง 10 บวกความสามารถดีด้วย เล่นใน deck ทำลายได้ด้วยใช่ไหมการทำลายมันไม่ใช่ข้อเสียด้วย ถ้าเอาไปเล่นกับ deck ทำลายก็คือไปลด Energy Dead ไปเพิ่มพลังเนาได้ด้วย มันดูดีไปซะทุกอย่างเลยครับ น่าจะเป็นอีกใบหนึ่งที่เก่งเลยอะ Electro 5G เล่นกับ Electro ได้ด้วยเออเชี่ย Electro Ramp ได้ของเล่นใหม่อีกแล้วว่ะ Electro Ramp ใน patch ก่อนหน้านี้มีทั้ง Blink มีทั้ง Sersi แบบ Electro turn 3ตามด้วย Sersi turn 4ตามด้วย Blink turn 4ตอนนี้สามารถตามด้วย Misery turn 4ได้ Misery ก็จะทำลาย Electro ทิ้งความสามารถต่อเนื่องก็จะหายไป แล้ว Electro ก็จะเปิดตัวอีกรอบ เท่ากับเรา ramp ได้อีก 1 Energy turn 5 ก็จะมี 7 Energy เล่นการ์ดได้ 2 ใบ Misery ดูเก่งมาก เก่ง ฟันธงทำลาย negative ทำลาย negative น่าจะไปทางตลกได้ไปทางตลกครับ โอเค ไปถัดไป Scorn Scorn 1 Energy พลัง 2 ครับ ความสามารถคือเมื่อ Scorn ถูกทิ้ง จะทำการเพิ่มพลังของ Scorn ไปยังการ์ดใบอื่นของเรา แล้วหลังจากนั้นก็จะเอา Scorn กลับขึ้นมือ โดยมีพลังบวก1ว้าว ไอ้เชี่ย Scorn ถูกใจผมมาก Scorn คือการ์ดเสริมแพ็กเกจทิ้งใบใหม่ครับ เวลา Scorn ถูกทิ้งจะเอา stat ของ Scorn ไป buff การ์ดใบอื่นที่อยู่บนมือของเราใช่ไหม Add its power to one of your cards บนมือของเราจะได้ buff 1ใบ แล้วหลังจากนั้น Scorn ก็จะกลับขึ้นมือ แล้วได้พลังเพิ่มขึ้นอีก1หน่วย มันคือ Apocalypse 1 จี้ คือ Apocalypse 1 จี้ครับ เป็นการ์ดทิ้งที่สเกลบนมือได้เหมือน Apocalypse ถือว่าน่าสนใจนะ ถือว่าน่าสนใจ เพิ่มพลังปิดเกมให้กับ deck ทิ้งได้เยอะมากอะใช่ไหม ถ้าทิ้ง Scorn ได้หลาย ๆ รอบ Scorn ก็ไป buff พลังเพิ่ม value ให้กับการ์ดบนมือเราอีก แบบลองคิดภาพ buff Scorn ไปตกอยู่กับ Swan Scorn Swan buff Scorn ไปตกอยู่กับ Swan แล้ว Swan โดนทิ้งกลายเป็น0จี้พลัง 5 มีโอกาสกลายเป็น0จี้พลัง 6 0จี้พลัง 7 ไป buff แบบอโพ buff Dracula buff Modok เติมพลังปิดเกมให้กับ deck ได้อีก buff Proxima Midnight ได้ stat ฟรี ทิ้ง 1 ครั้งบวก 3 บวก 3 โดยรวมประมาณนั้น แบบทิ้ง Scorn ทิ้ง Scorn ได้แค่ครั้งเดียว value ตอนนี้ก็คือไป buff 2 หน่วยให้กับการ์ดใบอื่น แล้วก็บวกพลัง 1 หน่วยให้กับตัวเอง เอ๊ะ order Scorn มันทำงานแบบไหนวะ order Scorn ก็คือมันน่าจะทิ้งตัวเองก่อนเนาะแล้วก็ buff ก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาด้วยพลังบวก1เออเออเออน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่า Scorn ใน deck อโพมีข้อเสียนะ คือ turn สุดท้ายถ้าถือ Scorn อยู่บนมืออะถ้าลง Scorn ออกไปจากมือไม่ได้อะ Dracula เราจะไม่การันตีทิ้งอโพ แต่ไม่น่าเป็นปัญหาป่ะ เพราะว่า Scorn มันเป็น1 Energy อะ turn สุดท้าย deck ทิ้งมันน่าจะจ่าย1 Energy ได้อยู่แล้วใช่ไหมเออคิดคิดไปคิดมาไม่มีข้อเสียเท่าไหร่ป่ะ แบบถ้าเราทิ้ง Scorn ได้หลาย ๆ ครั้งใน 1 เกม turn สุดท้าย Scorn แม่งก็กลายเป็น1จี้ stat ใหญ่ ๆ เอามาเติมพลังให้กับเราได้อีก ผมว่าเกมหนึ่งเราน่าจะทิ้ง Scorn ได้เฉลี่ยแบบสัก3ครั้งป่ะ ทิ้งด้วย Blade ครั้งหนึ่งทิ้งด้วย Corvus Glaive ครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งด้วย Modok อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้เฉลี่ย 2 ครั้งดีกว่า เฉลี่ย 2 ครั้ง Corvus รอบหนึ่งแล้วก็ Modok อีกรอบหนึ่งถ้าทิ้งได้ 2 รอบ Scorn ก็จะกลายเป็น1 Energy พลัง 4 ใน turn สุดท้าย ซึ่งก็เก่งแล้ว1จี้พลัง 4 บวกกับไป buff พลังการ์ดใบอื่นบนมือเราอีกตอนโดนทิ้ง Scorn น่าเล่นมากทับ10น่าเล่นมากทับ10นะครับแล้วสล็อตของ Scorn ตรงนี้ผมว่ามันเบียด Miek แบบสบายเลยอะพูดตรงๆว่าแม่งเบียด Miek แบบ Miek ตกกระป๋องเลยอะผมพูดจริงนะเว้ยไอ้เชี่ย Scorn มาเป็นอย่างนี้แล้วใครแม่งจะเล่น Miek วะ Scorn แม่งเก่งกว่าเยอะเลยแบบ value คนละเรื่องเลยน้อง Miek ตกกระป๋องแค่ทิ้งรัวๆก็ได้ stat เยอะเออสวัสดีคุณชิระครับ One of your card มันนับที่ไหนบนมือหรือใน deck บนมือครับ ถ้ามันจะบอกว่าบนสนามมันก็น่าจะมีคำว่า in play กำกับ One of your cards น่าจะบนมือนะ เพราะว่าถ้า buff บนสนามเก่งเกิน เก่งชิบหายเลย <laughs> buff บนมือดูโอเค ดูเป็นไปได้ อ่ะ Scorn น่าเล่นทับ10ผมเล่นแน่ๆ ผมเปิดแน่ๆ เป็นใบที่ผมเฝ้ารอแน่ๆ ใบถัดไปครับ Toxin 3 จี้พลัง 2 พอสามารถเปิดตัว Return your other cards here to your hand plus 2 power for each return Toxin 3 จี้พลัง 2 ความสามารถเปิดตัวจะเด้งการ์ดที่อยู่ในพื้นที่ที่ Toxin ลงกลับขึ้นมือ แล้ว Toxin จะได้บวก 2 พลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดที่เราเด้งขึ้นมือครับ ก็คือของเสริม deck Bounce ใบใหม่ นี่เองความสามารถเหมือน Beast เลย เพียงแค่ว่า Beast จะลดค่าร่ายของการ์ดที่ยกขึ้นมือ แต่ Toxin จะได้ stat บวก 2 ตามจำนวนการ์ดแต่ละใบที่ถูกยกขึ้นมือ ถ้ายกการ์ดขึ้นมือได้ 3 ใบ Toxin ก็บวก 6 กลายเป็น 3 จี้พลัง 8 ก็ถือว่าเก่ง ถือว่าเก่งใน Bounce ใช่ไหม ถ้ายกได้ 3 ใบเป็น 1 เป็น 3 จี้พลัง 8 คือ stat แบบ stat สูง แต่ประโยชน์หลักๆเลยก็คือมันสามารถเด้งการ์ดเปิดตัวเก่งๆ ที่เราใส่เข้ามาใน deck Bounce มาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง แบบเด้งนิโกะมิโนรุขึ้นมือทำงานอีกรอบ เด้งอะไร เด้งไอซ์แมน เด้งนู่นเด้งนี่ขึ้นมือใช้งานอีกรอบได้ The Hood เออดูเก่ง แถม Toxin ก็สามารถเอาไป combo กับ Beast ได้อีกใช่ไหม คือถ้า Toxin กับ Beast อยู่ใน deck เดียวกันมันสามารถยกกันเองได้เรื่อยๆอ่ะตอนนี้คือใช้ Toxin ยก Beast แล้วเอา Beast มายก Toxin อีกรอบหนึ่งได้ combo ของ deck Bounce ตอนนี้มันจะเริ่มเป็น deck Bounce แบบจริง ๆ แล้วนะครับ เพราะว่าปกติมีแค่ Falcon กับ Beast มันยกกันแค่รอบ 2 รอบ แต่ตอนนี้คือ Beast Toxin ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลงจนถึง turn สุดท้ายได้ เด้งกันรัวๆผมว่ามันน่าจะเป็น win con ใบใหม่ที่มาเสริม deck Bounce ได้ดีมากนะเนี่ย ดีมาก combo กับการ์ดเปิดตัวเก่งๆ combo กับ Beast เป็นตัวเสริมพลังปิดเกมให้กับ deck อาจจะเล่นแทน Hit-Monkey ได้เลยมั้งเนี่ย ดีไม่ดีแม่งเล่นแทน Hit-Monkey ได้เลยนะ สล็อตการ์ดปิดเกมแทน Hit-Monkey ได้เลย Magik อาจจะใส่ deck Bounce เออน่าเล่นครับ ดูมา 3 ใบตอนนี้น่าเล่นหมดเลย พวก Symbiote Misery Scorn Toxin น่าเล่นทับ 10 ทุกใบ ใบถัดไปคือ Scream ครับ Scream 2 Energy พลัง 1 ความสามารถคือ when an enemy card moves drain 2 power from it once per turn เมื่อการ์ดฝ่ายตรงข้ามย้าย Scream จะดูดพลังของการ์ดที่ย้ายมาให้ตัวเอง 2 หน่วยทำงานได้ turn ละครั้ง มันคือส่วนผสมของ Kraven กับ Kingpin รวมกัน มันไม่ใช่ tech การ์ดแก้ deck move นะครับ ไม่ใช่ tech การ์ดแก้ deck move เราสามารถจัด deck เพื่อเล่น Scream ได้ เพราะว่าตอนนี้การ์ดย้ายฝั่งตรงข้ามในเกมมันมีเยอะเต็มไปหมด เรามีทั้ง Stegron เรามีทั้ง Spider-Man Polaris Arrow Magneto Cannonball Scream อาจจะเป็นส่วนผสม ผมจะพูดว่าส่วนผสมกับการ์ดเสริมรวมกัน แม่งกลายเป็นส่วนผสมนะครับ ขออภัยตอนนี้ง่วง เป็นส่วนผสมที่ดีมากๆ ใน deck ย้าย อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ deck Kingpin Kraven กลับมาเล่นได้เหรอใช้คำว่ากลับมาเล่นได้ได้ไหมอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ deck Kingpin Kraven เก่งขึ้นมา เออ deck Kingpin Kraven ปัจจุบันคือมันก็เก่งไม่พออะ Kingpin เป็น1จี้ curve สวยขึ้น แต่สุดท้ายก็ยังไม่พอที่จะเป็น meta ตอนนี้มี Scream ขึ้นมาการย้ายฝั่งตรงข้ามมันก็จะคุ้มค่ามากขึ้นเว้ย แบบย้ายไปหา Kraven Kraven ได้ buff พลัง แล้วเรามี Scream อยู่บนสนามด้วย Scream ก็ได้พลังแถมไปลดพลังของฝั่งตรงข้าม ลดพลังการ์ดฝั่งตรงข้ามอีก 2 หน่วยด้วย มันทำให้การย้ายฝั่งตรงข้ามคุ้มค่าที่จะเล่นมากขึ้นอ่ะ ใบนี้ดูน่าสนุก ดูน่าสนุกนะครับ Drain โคตรเก่งเออ คือคิด stat รวมของ Scream ง่ายๆ คือ turn ละ 4 หน่วยอะ ถ้าเราย้ายฝั่งตรงข้ามได้ทุก turn คือ value มัน turn ละ 4 หน่วยอะแบบเพิ่มพลังตัวเอง 2 หน่วย แล้วก็ไปลดพลังฝั่งตรงข้าม 2 หน่วย ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุก turn value ที่ Scream มอบให้เราจนถึง turn สุดท้ายเนี่ยแม่งเยอะมากนะ เยอะมาก ทุกใบที่ดูอะดูน่าเล่นหมดเลยเว้ย ดูไม่มีใบไหนแบบซึมอะไม่ได้จะหมิ่นอะแต่ดูไม่มีใบไหนเป็น Hydra Bob เลยอะไม่มีใบไหนที่ดูเป็น Mother เลยอะทุกใบดู playable และทรงพลังหมดเลยว่ะค่อนข้างประทับใจนะครับ ค่อนข้างประทับใจ ลูกรักก็งี้เออ ค่อนข้างประทับใจว่ะ แล้วสี่ใบนี้คือของเสริมสี่ deck เลยนะเว้ย ตอนเนี้ยแบบเดือนเดือนอะไรวะ เดือนกันยาใช่ไหมซีซั่น Symbiote เนี่ย มีของเสริมกันแทบจะทุก deck deck ทำลาย deck เปิดตัว deck ทิ้ง deck bounce แล้วก็ deck move มันน่าเล่นเหลือเกินว่ะ Scream ติดหนึ่งครั้งก็คุ้มแล้วเก็บกุญแจให้ดี ซีซั่นนี้น่าเล่นอีกแล้วเอายังมีอีกครับ ยังมีอีก นึกว่าหมดแล้ว มี Anti-Venom ครับ 4G พลัง 6 ความสามารถเปิดตัว Set the cost and power of your deck's top card to zero จะทำให้การ์ดบน top deck ของเรากลายเป็น0จี้แล้วก็พลังศูนย์ กลายเป็น0จี้พลังศูนย์ โอดิน00มันคือการ์ดที่ควรจะต้องเอาไปเล่นกับพวกที่มีความสามารถดีๆ ใช่ไหมความสามารถเปิดตัวดีๆ ความสามารถต่อเนื่องดีๆ คือง่ายๆ ก็คือมันสามารถทำให้ Iron Man เป็นศูนย์จี้ได้อะทำให้ Iron Man เป็นศูนย์จี้ทำให้ Doctor Doom เป็นศูนย์จี้ได้ แต่ว่าพลังมันก็จะเป็นศูนย์ไปด้วย เหมือน Iron Lad เออ เหมือน Iron Lad ทำอะไรสักอย่างกับ top deck ของเรา สิ่งที่ Anti-Venom ทำก็คือทำให้การ์ดบน top deck เป็นศูนย์จี้ แล้วก็พลังศูนย์เล่นคู่กับเป็ด เป็นอีกหนึ่งใบที่เอามาเล่นกับ Howard the Duck ได้ครับ ใช้ Howard เช็ค top deck แล้วถ้า top deck มันเป็นเป้าหมายที่ดี ที่เราอยากจะลด cost มัน เราก็ใช้ Anti-Venom ลด cost ได้ Brood ศูนย์จี้ แต่ Brood ศูนย์จี้พลังศูนย์นะ Brood ศูนย์จี้พลังศูนย์เล่นกับ Shadow King ได้ไหม ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะทุกคน เล่นกับ Shadow King เล่นกับ Luke Cage ได้ไหมวะ มันใช้คำว่า set อะ set the cost and power of your deck น่าจะได้ปะน่าจะได้ Luke Cage เออมันนี่ดูใช้ยาก ดูใช้ยากมาที่คุ้มค่าจริงๆที่เราจะ Anti-Venom ใส่มันมีใครบ้างอะ Iron Man Time Master Time Master ได้นะ Time Master ได้นะ Shuri Red Skull แต่ว่า Time Master cost ศูนย์น่าสนใจไหมน่าสนใจไหม turn 4 Anti-Venom turn 5 Shuri turn 6 Red Skull บวก Time Master cost ศูนย์ดูความเป็นไปได้อยู่นะครับ ตอนนี้ดูความเป็นไปได้อยู่ Blob 0 จี้ Blink 0 จี้อ่ะ ง่ายๆก็คือพวกการ์ดที่ความสามารถดีๆ stat ต่ำๆ Blob Anim Leader Null มันก็ดูเก่งแหละ ถ้าโดนเป้าหมายที่มันต้องการจะให้โดนใช่ไหม แต่ว่าในเกมส่วนมากอะในเกมทั่วไปคือเราเล็งไม่ได้เก่งขนาดนั้นใช่ไหมเราเล็งไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ยเล่นสัก10เกมอะ Anti-Venom มันอาจจะไปโดนใบที่เราต้องการให้โดนสักเกม2เกม แต่ในเกมที่เหลือมันก็อาจจะไปโดนแบบโดนละโดนแองเจล่า โดนวิชั่นโดนใบที่เราไม่อยากให้โดนอะคือถ้าเราสามารถจัดทั้ง deck ถ้าเราสามารถจัดทั้ง deck ให้มันเป็นการ์ดที่คุ้มพอให้ Anti-Venom โดนแล้วมันเก่งอะมันก็โอเค แต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เราไม่สามารถจัดทั้ง deck ให้เป็นการ์ดอย่างอานิมเป็นบล็อบเป็น Taskmaster ได้ มันเป็นไปไม่ได้อะท้ายแล้วจะเล่น deck ใด deck หนึ่งมันก็ต้องมีการ์ดแบบ stat ดีๆ มีการ์ดที่เราเล่นเพื่อ stat อยู่ใน deck อยู่ดี ดูไม่น่าเก่งขนาดนั้น อ่ะ มีอีก มีอีกครับ Agent Venom 2G พลัง 4 ความสามารถเปิดตัว Set the power of cards in your deck to 4 ทำให้การ์ดทุกใบใน deck มีพลัง 4 หน่วย ยุคของ Cerebro 4 ได้มาถึงแล้วครับทุกคน และนี่คือวันที่ Cerebro 4 กำลังจะเฉิดฉายทุกใบนะครับ cards with an S with ตัว S เออ cards ทุกใบใน deck กลายเป็นพลัง 4 deck C4 ระเบิดร้ายกำลังจะออกอาละวาดไอ้เหี้ยจริงปะวะ เฮ้ยแต่ดูเก่งนะเนี่ย ดูเก่งนะเนี่ย เอาไปเล่นกับ Mr. Negative ได้ปะเล่นกับ Mr. Negative ไม่น่าได้ แต่หมายถึงมันเอาไปจัด deck แบบคล้ายๆกับ Mr. Negative ได้อะมันสามารถทำให้ Iron Man เป็น 5G พลัง 4 ได้ทำให้ Iron Heart เป็น 3G พลัง 4 ได้ ทำให้ Sage เป็น 3G พลัง 4 ได้ มันดู crazy อยู่นะเนี่ย เอาไปเล่นกับตัวพลังต่ำๆอ่ะ ซึ่งตัวพลังต่ำๆตอนนี้ในเกมแม่งมีเก่งๆ เยอะแยะ เล่นกับตีน่าก็ได้ เล่นกับใครได้อีกอะ เยอะอะ เยอะอะ เอาไปเล่นกับ deck Bounce ก็ได้ เออ เอาไปเล่นกับ deck Bounce เปลี่ยน Iceman เป็น 1G พลัง 4 เปลี่ยน Korg เป็น 1G พลัง 4 เล่นแบบ Bounce Korg อะไรอย่างงี้ โอ้โอโอ้โอ it's happening it's happening 1G พลัง 4 กระโดดออกมาจาก deck แบบปีศาจร้าย อ่ะเรื่องจริงคือไม่ได้ buff นะครับ เรื่องจริงคือไม่ได้ buff เพราะว่าขึ้นมือก่อน เปลี่ยนนิโกะเป็น 1G พลัง 4 โอ้เยอะอะเยอะอะดูเก่งนะเนี่ย ดูเก่ง เป็นการ์ด stat มาตรฐานความสามารถดี เป็นการ์ดที่จะสร้างแนวทางการเล่นใหม่ๆ ให้กับเรา แบบถ้าจะเอา Agent Venom มาจัด deck ก็คือเราจะต้องจัด deck ให้มันได้ stat 4หน่วยจาก Agent Venom แล้วเป็นประโยชน์ เอาไปเล่นกับพวกพลังต่ำๆนั่นแหละ ดีไม่ดีอาจจะเป็นของเสริม Ravonna Tempo ก็ได้มั้ง ของเสริม Ravonna Tempo ก็ได้2 จี้เองเก่งเกินเออก็ต้องได้ลง turn 2อ่ะ ต้องได้ลง turn 2อาจจะเป็น win con รองใน deck Ravonna Tempo หรือมั้ง Ravonna Tempo ตอนนี้ก็คือแบบลง Ravonna turn 2ก็ได้ value ลง Agent Venom turn 2ก็ได้ value เออ แม่งอาจจะไปทำให้ deck ที่เก่งอยู่แล้วเก่งขึ้นกว่าเดิม ค่อนข้าง amazing รู้สึกเก่งกว่า Pixie มันก็คนละแบบกับ Pixie แหละมั้ง คนละแบบกับ Pixie แบบถ้าเทียบเพดานความเก่งกันอะ Pixie เก่งกว่าอยู่แล้ว ความเป็นไปได้ของ Pixie มัน crazy กว่า Agent Venom อยู่แล้ว Agent Venom ก็คือเออ มันก็พลัง4อะแต่เวลาเล่น Pixie ก็คือคุณอาจจะโดน Iron Man 1 จี้ Red Hulk 0 จี้อะไรเงี้ยเทียบมันยาก อ่ะ แล้วก็มี Wiccan ครับ อันนี้เป็นการ์ดในซีซั่นหน้านะ ซีซั่นเดือนสิงหา Young Avengers แต่ว่ามีการปรับเฉยๆ เป็น 4G พลัง 7เหรอ แบบเดิมมันคืออะไรวะ แบบเดิมมันคือ 4G พลัง 6 ใช่ไหมอันนี้ไม่มีอะไรช่างมัน จะเข้าเกมอยู่แล้ว ไปตื่นเต้นกับพวก Symbiote ดีกว่านะครับ Symbiote พวกนี้น่าตื่นเต้นเหลือเกิน โดยรวมแล้วน่าเล่นทุกใบเลย Agent Venom Misery Scorn น่าเล่นทุกใบ นี่จะเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ผมเฝ้ารอว่ะ มันน่าเล่นทุกใบแบบน่าจะเก่งทุกใบด้วยอะดูไม่มีการ์ดที่จะซึม เฉยๆ แค่ Anti-Venom เออ Anti-Venom ดูเฉยๆ อ่ะประมาณนี้ แล้วมีอะไรอัปเดตอีกไหมแล้วก็มีรายชื่อการ์ดหลุดออกมา เอ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ เหมือนสิ่งที่ผมต้องการให้เขาทำมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วว่ะ ตอนนี้มีรายชื่อการ์ดใหม่หลุดออกมา ก็คือจะมี Banner Hulk Hulk เวอร์ชัน Banner แล้วก็จะมี Rocket and Groot คือการ์ด Rocket กับ Groot อยู่ด้วยกัน Rocket and Groot ครับ แล้วก็จะมี Ares Luffy Doom 2099 Chat Doom 2099 Doom เวอร์ชันใหม่ มี Peni Parker มี Tombstone มี Galactus Galactus กำลังจะมา Galactus แล้วก็ Luna Snow ครับกำลังจะ cross over กับ Marvel Rival ก็ว่าทำไมตัวละครแม่งคุ้นๆ หลายๆ ตัวละครเป็นตัวละครที่มันอยู่ใน Marvel Rival นะครับเขากำลังจะมี cross over กับ Marvel Rival เร็วๆนี้